คุณรู้หรือไม่ว่า รูปเท้าของคุณก็สามารถทำนายนิสัยของคุณได้ ลองมาดูกันดีกว่าว่า เท้าของคุณจะจัดอยู่ในประเภทใด และจริงๆ แล้วคุณมีนิสัยใจคออย่างไร เท้าประเภทที่มีความยาวนิ้วเท้าเท่ากันหมด เท้าประเภทนี้ถูกเรียกว่าเท้าชาวนา หรือเท้าเหลี่ยม คนที่มีเท้าประเภทนี้จะเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ และมีเหตุมีผล มีความสามารถในการตัดสินใจได้ดี เท้าประเภทที่เรียงลำดับไล่ลงมาตั้งแต่นิ้วหัวแม่เท้าไปจนต่ำสุดที่นิ้วก้อย นี่คือรูปเท้าที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด ผู้ที่มีเท้าประเภทนี้จะเป็นคนที่เก็บความลับเก่ง แต่ก็เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่าย เท้าประเภทที่นิ้วนางและนิ้วก้อยอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำจนเห็นได้ชัด อย่าตกใจ มันเป็นรูปเท้าที่ปกติดี มีหลายคนมีเท้าประเภทนี้กันเยอะ มันถูกเรียกว่าเท้าโรมัน จะมีนิสัยเป็นคนชอบเปิดเผย และชอบเข้าสังคม มักจะประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจ หรือเป็นนักพูดที่มีอิทธิพล เท้าประเภทที่นิ้วชี้สูงตระหง่านกว่าใคร ผู้ที่มีเท้าประเภทนี้จะเป็นนักกีฬาหรือศิลปิน เป็นคนที่มีความมั่นใจและกำลังใจเต็มเปี่ยม แต่ก็อาจจะทำอะไรมากเกินพอดีไปหน่อย เท้าประเภทที่นิ้วก้อยห่างออกมาอย่างเห็นได้ชัด คนที่รูปเท้าประเภทนี้จะแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง คนที่แยกนิ้วก้อยออกห่างมาได้ จะเป็นคนที่ชอบอันตราย เบื่อง่าย ไม่ปฏิบัติตามแบบแผนหรือกิจวัตรประจำวัน สอง คนที่แยกนิ้วก้อยไม่ได้ เป็นคนที่พยายามรักษามิตรภาพระหว่างเพื่อน เท้าประเภทที่นิ้วก้อยอยู่ในระดับที่ต่ำมาก เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ชอบทำอะไรเหมือนคนอื่น และมีความคิดต่อต้าน เท้าประเภทที่นิ้วชี้และนิ้วกลางห่างจากกัน เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี และเป็นผู้ที่รู้จักใช้ชีวิตในแต่ละวันได้ดี เท้าประเภทที่นิ้วใดนิ้วหนึ่งเอียงออกไปอย่างเห็นได้ชัด เป็นคนที่มีระเบียบ ชอบในการจัดระเบียบและควบคุมสถานการณ์ได้ เท้าประเภทที่มีระยะห่างของเท้าแคบหรือติดกัน เป็นคนที่มีอิทธิพลทางอารมณ์และความคิด สามารถทำให้คนอื่นคล้อยตามได้